เลขมือถือ 3 หลักแรกที่เหมาะกับคนทั้ง 8 วันเกิด พร้อมความหมายแบบละเอียดครบถ้วน ครอบคลุมทุกด้านทั้งการเงิน การงาน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ และพลังชีวิต ในศาสตร์ตัวเลขและพลังงานคลื่นความถี่ เลข 3 ตัวแรกของเบอร์มือถือ ถือเป็นประตูด่านแรกที่กำหนดทิศทางของชีวิต พลังชีวิต และแรงส่งของเจ้าของเบอร์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโชคลาภ การงาน การเงิน ความมั่นคง หรือความรักความสัมพันธ์ที่ดี วันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านมาเจาะลึกเลขขึ้นต้นด้วย 3 หลักที่เหมาะนะคะ กับคนเกิดทั้ง 8 วันเกิดนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์มีพลังในตัวสูงนะคะ เชื่อมั่นในตัวเอง กล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจนะคะ ต้องการการยอมรับนะคะ ชอบความสำเร็จที่รวดเร็วค่ะ เลข 3 ตัวหน้าที่แนะนำนะคะ ได้แก่เลข 081 089 091 065 นะคะ ตัวเลขเหล่านี้นะ จะช่วยเสริมในเรื่องของอำนาจ บารมี แล้วก็ดึงดูดโชคลาภค่ะ ส่วนเลข 095 088 086 นะคะ เพิ่มความนุ่มนวล ความรัก และเสริมมิตรภาพค่ะ ความหมายเฉพาะเลขนะคะ เลข 081 จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของความกล้าหาญ ความมั่นคงทางอาชีพ 089 นะคะ จะช่วยดึงดูดในเรื่องของโชคลาภนะคะ บวกกับผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์เมตตา คอยให้การช่วยเหลือค่ะ เลข 091 นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการนะคะ ดึงดูดเสน่ห์และการ ควบคุมเรื่องของบริวารนะคะ ส่วนเลข 065 จะเป็นพลังงานแห่งความเปลี่ยนแปลงนะคะ สู่ความสำเร็จค่ะ แล้วควรหลีกเลี่ยงนะคะ เลข 070 077 084 นะคะ เพราะตัวเลขเหล่านี้นะคะ จะทำให้เกิดความร้อนนะคะ ใจร้อนอารมณ์ร้อนและเกิดการปะทะได้ค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์เป็นคนที่อ่อนโยนโรแมนติก มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ ขี้สงสาร แต่บางครั้งก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะลังเลอ่อนไหวง่าย ตัวเลขนะคะ เลข 3 ตัวหน้าแนะนำนะคะ ได้แก่เลข 092 094 นะคะ และ 063 066 096 เสริมความมั่นคงทางด้านของอารมณ์นะคะ สร้างแรงบันดาลใจค่ะ เลข 088 089 081 จะเพิ่มพลังทางด้านการเงินนะคะ และโชคจากความเมตตาค่ะ ความหมายเฉพาะนะคะ เลข 092 จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของความรักความสงบค่ะ เลข 063 จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการเรียนรู้ เหมาะกับพวกสายศิลปะนะคะ สายแฟชั่นค่ะ เลข 066 นะคะ เป็นตัวเลขที่ดึงดูดในเรื่องของความรักและโชคลาภ 096 นะคะ จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของความฉลาดนะคะ ทันคนนะคะ อ่านคนออกค่ะ ตัวเลขที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือเลข 078 073 079 นะคะ มีพลังที่ผลักให้เกิดความเครียดนะคะ คิดง่าย คิดเยอะ คิดมาก วิตกกังวลค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ ท่านที่เกิดวันอังคารเป็นคนที่นะคะ กล้าแรงนะคะ เงียบดื้อนะคะ มีพลังในการทำงานสูงนะคะ แต่มักจะหงุดหงิดง่าย เลข 3 ตัวหน้าที่แนะนำนะคะ ได้แก่เลข 091 095 085 081 064 นะคะ จะช่วยเสริมพลังนะคะ ควบคุมเรื่องของอารมณ์ และเพิ่มความมั่นใจค่ะ เลข 063 062 นะคะ จะช่วยสร้างความสมดุลนะคะ เกิดความนุ่มนวลมากขึ้นนะคะ ความหมายเฉพาะตัวเลขนะ เลข 095 จะช่วยเสริมในเรื่องของความสามารถในการบริหารการจัดการ ส่วนเลข 085 นะคะ จะช่วยดึงดูดในเรื่องของทรัพย์สินจากการลงทุนนะคะ หรือการเสี่ยงโชคต่างๆ เลข 064 จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของพลังในการเจรจาการพูด การสื่อสารต่างๆ และตัวเลขที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือเลข 083 087 077 นะคะ ตัวเลขเหล่านี้จะทำให้เกิดพลังร้อน ใจร้อน กดดันมากเกินไปค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ ท่านที่เกิดวันพุธกลางวันเป็นคนที่ฉลาดพูดเก่งเรียนรู้ไวนะคะ มีซิกเซนส์นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยเกิดความลังเลง่ายนะคะ เลข 3 ตัวหน้าแนะนำก็คือเลข 092 063 091 061 094 นะคะ จะเพิ่มความน่าเชื่อถือ เจรจาดี ค้าขายเก่ง เลข 065 064 นะคะ จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ไอเดียแปลกใหม่ค่ะ ความหมายเฉพาะนะคะ เลข 061 จะช่วยเสริมในเรื่องของพลังความรู้ ความน่าเชื่อถือ เลข 063 นะคะ จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของธุรกิจนะคะ ค้าขายดี การเจรจาดี เลข 094 นะคะ จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการงาน ความก้าวหน้านะคะ เพราะคำพูดนะคะ และตัวเลขที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือเลข 080 086 076 นะคะ ตัวนี้จะให้พลังค่อนข้างลบนะคะ และก็ขัดกับการสื่อสารการเจรจาการติดต่องานต่างๆค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืน เป็นคนที่มี sixth sense มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ เป็นนักคิดนะคะ เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังและเก็บอารมณ์เก่งมากๆค่ะ เลข 3 ตัวหน้าแนะนำนะคะ ก็คือเลข 065 085 095 091 089 นะคะ จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของโชคลาภนะคะ แล้วก็เรื่องของอำนาจเรื่องของพลังค่ะ เลข 096 092 นะคะ จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพและสมาธิ ความหมายเฉพาะนะคะ เลข 085 นะคะ 085 จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของพลังของความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ แบบไม่เปิดเผย เลข 089 นะคะ จะช่วยดึงดูดเรื่องของทรัพย์นะคะ เสน่ห์ค่ะ แบบมีชั้นเชิง เลข 096 นะคะ จะช่วยเพิ่มสมาธิและความแม่นยำนะคะ ในการตัดสินใจค่ะ ตัวเลขที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือเลข 073 นะคะ 073 077 นะคะ แล้วก็ 083 นะคะ จะทำให้เขาบอกว่าหลุดโฟกัสนะคะ แล้วก็ไม่เป็นตัวของตัวเอง อารมณ์ร้อนใจร้อนค่ะ สำหรับท่านที่เกิดนะคะ วันพฤหัสบดีนะคะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี มีความเป็นผู้นำนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้คน มีศีลธรรมนะคะ แต่ดื้อนะคะ ในหลักการค่ะ เลข 3 ตัวหน้าที่แนะนำนะคะ ได้แก่เลข 095 091 065 062 064 นะคะ จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของเมตตา อำนาจ วาสนาบารมี และเพิ่มการสนับสนุนนะคะ จากผู้ใหญ่ค่ะ เลข 094 และ 063 นะคะ จะช่วยดึงดูดในเรื่องของความเคารพ นับหน้าถือตาค่ะ ความหมายเฉพาะนะคะ เลข 095 จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของพลังนะคะ เมตตาผู้นำเจรจาแล้วคนเชื่อถือ คนให้ความเคารพยำเกรง เลข 062 นะคะ เป็นตัวที่เสริมเรื่องของศีลธรรม วาจานะคะ ที่มีอิทธิพล เลข 064 นะคะ จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของงานราชการการสอนต่างๆค่ะ และตัวเลขที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือเลข 079 นะคะ 079 084 และ 078 ค่ะ จะทำให้ลดนะคะ ลดเรื่องของพลัง เรื่องของธรรมะ เรื่องของจิตใจลงนะคะ ทำให้เกิดความท้อแท้นะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์นะ เป็นคนที่รักสวยรักงาม มีเสน่ห์นะคะ ใจดี รักความสุขสบายนะคะ แต่บางครั้งอ่อนไหวง่ายนะคะ เลข 3 ตัวหน้าที่แนะนำนะ ได้แก่เลข 096 066 แล้วก็ 092 094 064 065 นะคะ จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของความรักศิลปะเมตตาและโชคลาภเลข 091 นะคะ และ 088 นะคะ จะช่วยเพิ่มแรงดึงดูดนะคะ แล้วก็เสน่ห์ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ความหมายเฉพาะนะคะ เลข 066 จะช่วยนะคะ ดึงดูดในเรื่องของความรักศิลปะค่ะ เลข 092 จะช่วยเพิ่มเรื่องของพลังด้านจิตใจเสริมความรัก เลข 088 นะคะ จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของความร่ำรวยนะคะ ที่มาพร้อมกับเสน่ห์ค่ะ ตัวเลขที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือเลข 083 077 075 นะคะทำให้เกิดความขัดแย้งนะคะ กับคนที่เกิดวันศุกร์โดยตรงเลยนะคะสำหรับท่านที่เกิดนะคะ วันเสาร์นะ เป็นคนที่แข็งแกร่งอดทนจริงจังขยันนะคะ และมีความกดดันในจิตใจค่ะ มีคนที่ค่อนข้างคิดมากเครียดนะคะ เลข 3 ตัวหน้าที่แนะนำคือเลข 085 089 095 091 088 จะช่วยเสริมในเรื่องของโชคลาภบริวารการเงินระยะยาวนะคะ ส่วนเลข 064 062 จะช่วยเสริมในเรื่องของการปลดล็อกนะคะ ด้านความสัมพันธ์ค่ะ ความหมายเฉพาะนะคะ 085 จะช่วยเสริมพลังความเข้มแข็งและก็ความเสถียรภาพค่ะ เลข 089 ช่วยเพิ่มความโชคดีเรื่องของการเงินคาดแคล้วปลอดภัย เลข 064 นะคะ ช่วยให้ชีวิตราบรื่นเจรจาได้ดีขึ้น เลขที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือเลข 070 073 087 ค่ะ เขาบอกว่าจะเป็นพลังต้านสูงนะคะ และทำให้จิตใจเครียดง่ายวิตกกังวลค่ะ พิจารณาเลขนะคะ พิจารณาเลข 3 ตัวหน้านะ ให้สอดคล้องกับวันเกิดนะคะ เพื่อเสริมพลังชีวิตได้ดียิ่งขึ้น หากเลือกไม่ได้นะคะ ให้ยึดเลข 3 ตัวแรกนะคะ 3 ตัวแรกที่ไม่ขัดดวงเป็นหลักค่ะ